นี่ครับเห็นมะยมนะครับ หน้าบริษัทนี่ มารับงานแต่เจอมะยม เต็มต้นเลยครับ ผมจะเก็บไปกินกับน้ำพริกนะครับนี่เต็มต้นเลย ยังดก เดี๋ยวจะขึ้นเก็บนะครับ เขาไม่ว่าหรอก มันมีคนเก็บเยอะแล้ว เก็บใส่กระเป๋านะครับนี่กระเป๋าเสื้อ แล้วค่อยไปใส่ถุงในรถ เยอะ เหยียบต้นมะยมนี่เหยียบดีๆนะครับมันเหยียบไม่ดีหัก กิ่งมันหักง่าย เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไปทำน้ำจิ้ม อย่างเยอะนี่ โอ้ นี่มารับงานได้นี่ รับงานเจอ มะยม เนี่ยถ้าหักตกน้ำจบกัน <laughs> ไม่ ต้องรับงานพอดี นี่ครับ นี่ครับ อู้ยังดก เดี๋ยวผมจะเก็บไปไว้ในรถนะครับ เก็บใส่กระเป๋าเสื้อก่อน แล้วผมจะไปไว้ในรถ ยังดก นู่นนี่ครับ นี่ครับ เต็มกระเป๋า นี่ นี่ครับ ยังเยอะนี่ก็นัดเก็บแป๊บเดียวเนาะ เต็มกระเป๋าเดี๋ยวไปเก็บรถก่อน มารับงานครับ เจอมะยม